ริยาจยายทะเป็นต้นแปลความเป็นภาษาไทยว่า ทานการให้หนึ่ง ปิยวาจาการเจรจาไพเราะหนึ่ง อัตถจริยาการบำเพ็ญประโยชน์หนึ่ง สมานตตาความวางตนเสมอในธรรมนั้นๆตามสมควรหนึ่ง เหล่านี้แลเป็นธรรมเครื่องยึดเหนี่ยวใจคนในโลก เหมือนลิ่มสลัก คุมรถที่แล่นไปอยู่ไม่ให้กระจัดกระจายฉะนั้น ตามพุทธพจน์บทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงถึงคุณธรรม4ประการ คุณธรรม4ประการนั้นก็คือทานการให้ ประการแรกคือทานการให้ ประการที่สองปิยวาจาหรือปิยวัชชะการเจรจาไพเราะ ประการที่สามอัตถจริยาการประพฤติประโยชน์หรือการบำเพ็ญประโยชน์ ประการที่สี่สมานตตาก็คือการวางตัวเสมอต้นเสมอปลาย